สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเขียนคอร์ดใน fl studio เนี่ยง่ายๆนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวโปรแกรมแล้วเนี่ยจากนั้นเราเลือกปลั๊กอินที่เราต้องการที่จะทำเสียงคอร์ดตัวนั้นเลยนะครับทุกคนผมจะยกตัวอย่างเป็น FL Key นั่นเอง เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจากนั้นมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนะให้เราคลิกตรงนี้แล้วก็เปิดไปที่ Piano Roll ขึ้นมามันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะทุกคนตอนแรกเนี่ยของเพื่อนๆอาจจะไม่มี root note แบบนี้ก็ได้ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ view แล้วก็มาที่ key label ตรงตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเป็น root note แบบนี้อยู่ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ view แล้วก็ key label แล้วก็มาที่ all note ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วนะทุกคนจากนั้นนะผมต้องการเขียนคีย์ที่ผมต้องการแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดยังไงนะทุกคนนะมีวิธีง่ายๆนะทุกคนนะให้กดปุ่มนี้ขึ้นมาจากนั้นอันนี้ก็คือมีคีย์ที่เราต้องการอยู่เยอะมากๆให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกใช้เลยว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเขียนในคีย์ตัวไหนนะก็จะเป็น major ผมจะเขียนในคอร์ด G ก่อนนะทุกคนนะผมก็กดเข้ามาปุ๊บแบบนี้แล้วก็ลากให้เต็มห้อง อันนี้ก็คือได้1คอร์ดแล้วนะทุกคนนะก็คือ1ห้อง4บาร์เนี่ย1 2 3 4เท่ากับ1 1 2 3 4แล้วก็2ประมาณนี้นะทุกคนนะ ต่อมาคอร์ดต่อไปผมก็จะเป็น minor เป็น A minor กดในช่องตัว A นะทุกคนนะตรงนี้ปุ๊บก็ได้แล้ว2คอร์ดตัวต่อไป ก็จะเป็น คอร์ด D major แล้วก็ กดตรง D นะทุกคนกดแล้วก็ลากวาง ต่อมาเนี่ยคอร์ดต่อไปผมก็จะเป็นคอร์ด E minor ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองฟังดู ก็วิธีการเขียนคอร์ดเนี่ยก็ง่ายๆนะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะดีไซน์ เมโลดี้เนี่ยให้มันเป็นยังไง มันมีทั้งแบบ การคิดเมโลดี้ถ้าเพลงของเราเนี่ยเมโลดี้ที่มันเพราะและน่าฟังเนี่ยมันก็เพลงของเราเนี่ยก็จะน่าฟังขึ้นไปด้วยนะทุกคนนะอันนี้ผมก็มาแนะนำในการเขียนคอร์ดแบบง่ายๆสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้ว่ามันต้องเขียนยังไงสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการเล่นเปียโนมาก่อนก็จะเป็นคล้ายๆผมนั่นเองก็ศึกษาหาความรู้จากคนที่เขารู้อยู่แล้วแล้วก็เขามาบอกต่อนั่นเองก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ